หน่วยเด็กดีมีวินัย เรื่องวิธีการปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำได้ถูกวิธี ระดับปฐมวัย โดยนางนุชนาถ รัตนดร โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อเรามาโรงเรียนนะคะ เรามีสถานที่ต่างๆหลายที่เลยที่เราจะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่น วันนี้นะคะ ครูหน่องนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้จากการใช้สถานที่นี้ ซึ่งเป็นที่ที่จำเป็นที่ทุกๆคนจะต้องเข้าไปใช้ร่วมกันค่ะ นั่นคือห้องน้ำห้องส้วมนั่นเอง เด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะว่าวิธีการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกต้อง เราควรทำอย่างไร ไปเรียนรู้กันค่ะ
เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำนะคะ เด็กๆจะต้องนั่งบนโถส้วม ไม่เอาเท้าไปเหยียบบนโถส้วมนะคะ เด็กๆจะไม่ทิ้งวัสดุอื่นๆอะไรลงไปในโถส้วมนะคะลูก อาจจะทำให้ส้วมอุดตันได้นะคะ เมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จนะคะ ทั้งปัสสาวะและอุจจาระนะคะ เราจะต้องราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งนะคะ หลังการใช้ส้วมค่ะ และเราก็จะต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ ให้สะอาดหลังการใช้ส้วมค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการเข้าห้องน้ำห้องส้วมกันแล้วนะคะ เปิดเทอมมาคุณครูหน่องก็หวังว่าเด็กๆจะใช้ห้องน้ำห้องส้วมได้อย่างถูกวิธีนะคะ ไม่เฉพาะที่โรงเรียนนะคะลูก ที่บ้านก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธี เพื่อจะได้ไม่เป็นการแพร่กระจายเชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นนะคะ แล้วพบกันวันเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ